ผู้ติดตามเท่าไหร่ละ เฮ้ย 1,000 ซับแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะผม กดกระดิ่ง ผู้ติดตามผม 1,000 นะครับผม
โอ้
ขอบคุณที่ติด
ตามกูอ่ะ
ตามผมนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อไป อย่าไป
ไอ้ที่มึงมีกูด้วย
ขอบคุณมากครับผมที่ติดตาม แต่ละคลิปที่คนดูมาจากคนดูของการ์ตูนนะครับผม ขอบคุณมากครับผม อย่าลืมไปดูทุกคลิปที่ผมอัปโหลดนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะเอาลงคลิปแบบแนวนอนนะครับผม ฝากไปดูด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก่อนอื่นทุกคนติดตามในช่องเครือข่ายผมด้วยนะครับผม ช่อง Dragon Town Channel ดี 2018 ช่องโตโนโตโน่คราฟสตูดิโอ ช่อง iPhone ช่องนาวกูซีเฮด แล้วก็ช่อง PZX2 ด้วยนะครับผม ไปติดตามเขาด้วยนะ
ไอ้กูอ่ะ
ส่วนอีกช่องหนึ่งแม่งหายไปไหนไม่รู้อะ
โดน
มันหายไปแล้วทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน
นั่นไงช่องกูอ่ะ
เออเหยียบไป
กูเห็นช่องกู
นี่ครับ ช่องมันไอโตนนเกมมิ่งครับ ไปติดตามมันด้วย บ๊ายบายครับทุกคน ฝากกดแชร์ด้วย